สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาไป test drive Jaguar XF คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ V หก ครับ เป็นเบนซินครับ เครื่องตัวนี้ก็ขับสนุกในระดับหนึ่งครับ ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาประมาณ แปด วินะครับ ความเร็ว top speed เกิน สองร้อยสามสิบ ครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่เลวร้ายมากครับ ในเมืองจะอยู่ประมาณ หกถึงเก้า ครับ ถ้าวิ่งชานเมืองหรือต่างจังหวัด จะได้ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปครับ ถ้าขับไม่เร็วมากอาจจะทำได้ถึง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ อ่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็น สามจุดศูนย์ V หก เบนซิน เป็นเครื่องที่มีพื้นฐานมาจากเครื่องของ Ford Duratec ครับ ในต่างประเทศนิยมใช้กันมาก มีข้อดีเรื่องอะไหล่การบำรุงรักษาค่อนข้างแพร่หลายมากกว่าเครื่องที่ผลิตโดยจากัวแท้ๆ อย่างพวกตระกูล เอ็กซ์ เจ นะครับ ส่วนตัวถังดีเลยครับ จากัวขึ้นชื่อเรื่องความทนทานของตัวถังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ handling ในการขับขี่เยี่ยมมากครับ ใกล้เคียงรถสปอร์ตครับ แต่ได้ไซส์ใหญ่กว่านะครับ ภายในนี่สุดหรูครับ เดี๋ยวผมมาให้ท่านผู้ชมชมห้องเครื่องกันนะครับครับ เครื่องยนต์ของ Jaguar XF คันนี้ครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง V หก ครับ สามจุดศูนย์ ลิตรครับ ไม่มีเทอร์โบ ไม่มี supercharge ครับ แต่ขับสนุกพอสมควรครับ อ่า ถ้าไม่เทียบกับเครื่อง ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า ถ้าเทียบกับรถทั่วๆไปขับเยี่ยมเลยครับ อ่า ภายในคันนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะครับ จะเดิมหมดครับในห้องเครื่อง รอยอาร์คต่างๆที่มันมีจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ อ่า ตัวถังคันนี้สวยมากครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วไป test drive กันนะครับ เรามาพบ option ภายในของ Jaguar XF คันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับผมชอบมากเลยหัวเกียร์ครับ เก๋มากเลยครับ เวลาเรากดสตาร์ทนะครับ มันก็จะโผล่ดันขึ้นมาพร้อมให้เราใช้งานครับ คล้ายๆ Range Rover นะครับ แล้วก็จุดที่แปลกตาอีกจุดหนึ่งก็คือช่องแอร์ครับ ช่องแอร์นะครับ มันจะปิดเปิดตามที่เราเปิดหรือปิดแอร์นะครับ อ่า ตรงช่องแอร์นี่บางคันถ้าไม่เปิดไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ มันอาจจะยังไม่ได้เสียนะครับ คุณเข้าไปตั้งที่เมนูนะครับ เข้าไปที่ Climate ได้ครับ อ่า มันจะสามารถตั้งให้ช่องแอร์เนี่ยเปิดไว้ตลอด หรือเปิดปิดอัตโนมัติตามที่เราเปิดปิดแอร์ก็ได้ครับ อ่า ส่วนเบาะของจากัวนะครับ พิเศษอีกเหมือนกัน เพราะว่าเบาะที่โดยส่วนใหญ่รถอังกฤษนะครับ จะทำเบาะมาค่อนข้างเนียบครับ หนังจะเกรดดีกว่ารถแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ อ่า แล้วก็ลายไม้ครับ ถ้าสังเกตให้ดีๆครับ ลายไม้ของจากัวเกือบทุกคันนะครับ จะเป็นไม้ที่มีลวดลายใกล้เคียงกันตลอดทั้งคันครับ อ่า จากัวเป็นแบรนด์ที่ให้ความปราณีตเรื่องการดีไซน์ภายในค่อนข้างมากครับ ถ้าเทียบกับรถในระดับเดียวกันนะครับ จากัวให้ความสำคัญแม้กระทั่ง กระจกบังลมด้านหน้าครับนะฮะ ให้ความประณีตพอๆกับ Land Rover เลยครับ ก็คือว่าจะมีไล่ฝ้าเส้นเล็กๆอยู่ข้างในครับ มันจะถ้าอยู่ในต่างประเทศครับ มันจะช่วยทำให้กระจกมองเห็นได้ชัดครับ แต่บางคันกรณีที่เขากระจกเปลี่ยนหรือกระจกเคยแตกมาแล้วแล้วไม่ได้ใช้ของแท้จะไม่มีไล่ฝ้านะครับ เครื่องตัวนี้ ไม่อืดครับ แล้วก็ไม่ได้แรงมากสำหรับจากัวถ้าเทียบกับจากัวด้วยกันนะฮะ แต่เป็นมีความน่าใช้ เพราะว่า มันเป็นเครื่องที่พื้นฐานมาจาก Ford Duratec ครับ ทำให้อะไหล่ค่อนข้างแพร่หลายในต่างประเทศครับ การบำรุงรักษาจะง่ายกว่าพวกตระกูล เอ็ก เจ เยอะครับ นะฮะ ส่วนอัตราเร่งอะไรพวกนี้ก็ดีใช้ได้ครับ คันนี้ก็ออปชันหลักๆก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวเกียร์ หก สปีดนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีตัว Speed Limit นะนะครับ เวลาเราสมมติตอนนี้ผมน่าจะล็อกไว้ประมาณ หกสิบ เวลาวิ่งเกิน หกสิบ มันจะเตือน สำหรับความรู้สึกในการขับขี่นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่อง อ่า handling ครับ ความ ไม่นุ่มเกินไปครับ แล้วก็ไม่กระด้างจนเกินไปครับสำหรับ Jaguar เอ็กซ์ เอฟ คันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอัตราเร่งช่วงต้นก็ ก็มาไวพอตัวนะครับ ถ้าไม่เทียบกับพวก Supercharge ก็จัดว่าดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและ Jaguar เอ็กซ์ เอฟ คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากลองเทสตัวจริงเสียงจริงนะครับ มาได้ที่ Open Road นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ